X-Team Entertainment Learning และบ้านคนตัวเบา ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง เสนอ
ความจริงอยู่ตรงหน้า แค่หลับตาก็เห็นชัด ความคิดที่ฟุ้งจัด ก็สว่างกระจ่างใจ ความสุขที่ไขว่คว้าใช้ปัญญาชี้ทางไป เข้าใจความจริงได้ เบาสบายไม่หนักเลย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนตัวเบาครับ รายการที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ รายการเราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าผู้คนรอบๆตัวพวกเราเนี่ยเขามีคำถามอะไรที่อยากได้คำตอบ แล้วเราก็จะมีครูบาอาจารย์และผมมาตอบให้คุณผู้ชมได้เข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับ ไปดูกันสิครับว่าวันนี้มีคำถามอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับผู้คนบ้างครับ
ทำไมเราต้องแข่งขันกันตลอดเวลา
เราจะชนะใจตัวเองได้อย่างไรครับ
เราจะมีวิธีอยู่ร่วมกับคนพาลยังไงคะ
คำถามวันนี้นี่ก็สะท้อนอะไรบางอย่างเนอะสาววัยรุ่นบอกว่ายังไงครับ ทำไมเราต้องแข่งขันกันตลอดเวลาล่ะเออน่าสนใจเนอะสังคมยุคนี้เนอะอีกท่านหนึ่งมาบอกว่าเราเอาชนะตัวเองได้อย่างไร โอ้คำถามใหญ่มากเลยครับและอีกท่านถามว่าเราจะมีวิธีอยู่กับคนพาลได้อย่างไร รายการคนตัวเบาขอเลือกเอาคำถามสุดท้ายแล้วกันเนอะ
เราจะมีวิธีอยู่ร่วมกับคนพาลยังไงคะ
เราจะมีวิธีอยู่กับคนพาลได้อย่างไร น่าสนใจมากครับ แต่ก่อนอื่นไปดูสิครับว่าและผู้คนทั่วไปเนี่ยเขามีคำตอบกับคำถามนี้กันอย่างไรครับ
วิธีอยู่ร่วมกับคนพาลของผมคือ ถ้ารู้ว่าเป็นคนพาลก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่คบกับคนพาลก่อนครับ แต่ถ้าอยู่ด้วย หน้าที่การงานหรือว่าอยู่ร่วมกับเพื่อนร่วมงาน ก็พยายามอยู่อย่างมีสติแล้วก็ใช้ปัญญาครับ แล้วก็ ถ้าคนพาลอยู่ที่ อ่าอยู่ในครอบครัวครับก็เหมือนเดิมครับคือใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาครับแล้วก็ถ้าเราพอที่จะ อ่าพูดคุยชักจูงเขาได้ก็ อ่าชักจูงเขาอ่าให้เป็นคนดีครับ แค่นี้ครับ
โอ้คุณผู้ชายท่านนี้ท่านตอบเราว่ายังไงครับท่านบอกว่าเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงคนพาล แต่ถ้าเราต้องเจอก็ต้องมีสติมีปัญญาเพื่อจะอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างปลอดภัยและถ้าเป็นคนในครอบครัวก็ใช้หลักสติปัญญาเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆที่จะ ช่วยพัฒนาให้เขาหายจากการเป็นคนพาลโอ้โหเป็นคำตอบที่เฉียบคมสมวัยท่านเลยนะครับแต่เดี๋ยวรายการคนตัวเบามีคำตอบจากครูบาอาจารย์และผมมาให้ฟังเพิ่มเติมแน่นอนครับเดี๋ยวไปรับชมกันในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตาถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่าและข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนานและไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการคนตัวเบานะครับวันนี้เราอยู่กับคำถามที่ว่าเราจะมีวิธีอยู่กับคนพาลได้อย่างไร วันนี้รายการได้รับเมตตามากๆครับจากพระอาจารย์ยุทธนาอริโยครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันจังหวัดขอนแก่นครับท่านจะมาให้คำตอบกับคำถามนี้เราไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
วิธีอยู่กับร่วมกับคนพาลเราต้องเข้าใจคำนี้ก่อน นะคนพาลในความหมายของพระพุทธเจ้า นะ ผู้ที่เป็นคนพาลคือ ผู้ที่คิดไม่ดี พูดไม่ดี การกระทำไม่ดีแต่ต้องเข้าใจว่าพาลมากพาลน้อยนะก็คือว่าคิดไม่ดีมากพูดไม่ดีมากหรือการกระทำไม่ดีมาก แต่ว่าเป็นไปในทางที่ไม่ดีมากกว่า อันนี้ความหมายของพระพุทธเจ้าคือคำว่าคนพาล นะ และ เข้าใจตรงข้ามคำว่าบัณฑิต นะคำว่าบัณฑิตพระพุทธเจ้าก็ให้ไว้คือผู้ที่คิดดีพูดดีทำดี นะก็เป็นบัณฑิตแต่ว่า ต้องมีตั้งแต่ส่วนส่วนมากขึ้นไปมากกว่าไม่ดีนะเราก็ค่อยๆทำไปแต่เราจะอยู่กับคนพาลได้ นะได้อย่างไรก็ถามว่าอาศัย พรหมวิหารสี่ นะพรหมวิหารสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หนึ่ง เมตตาคือปรารถนาให้เขามีความสุข นะเราต้องเมตตา นะสองกรุณาก็เห็นเขาทุกข์เราก็มีความปรารถนาที่ว่าให้เขาพ้นจากทุกข์ สามมุทิตานี่ ยินดี เห็นเขาทำอะไรประสบความสำเร็จอะไรเราก็ยินดีกับเขา นะสี่นี่ไงสุดท้ายเราอย่าลืมข้อนี้คืออุเบกขา นะเราก็ต้องช่วยแล้วเมตตาแล้วบอกแล้วทุกอย่างแต่ว่าถ้าพฤติกรรมเขาไม่เปลี่ยนเราก็ใจเราก็ต้องรู้จักการวาง นะการวางเฉยบ้างไม่งั้นกลับกลายว่าเราก็เป็นทุกข์หรือเราได้รับผลกระทบ นะอันนี้เบื้องต้นคืออย่างนี้นะที่เราจะอยู่กับคนพาล นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นอีกนะ เราก็ต้องดูว่าเราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรม นะ สมมุติว่า เราเป็นคนพาลไหมถ้าสมมุติเราเป็นคนพาลเรามีสติระลึกรู้ได้เราก็ปรับเปลี่ยน นะพฤติกรรมของตัวเราให้จากอะไรคิดไม่ดีก็ฝึกที่คิดดี นะพูดไม่ดีก็ฝึกพูดดี นะกิจกรรมทางกายไม่ดี นะ เราก็เปลี่ยนพฤติกรรมให้ อาการทางกายคือเราไม่ทำร้ายใครอันเนี้ย นะพฤติกรรมเปลี่ยนคุณธรรมเปลี่ยน นะจากพาลก็เป็นบัณฑิตได้ นะครับ ถ้าจุดตรงเนี้ยถ้าถามอาตมาอาตมา ก็จะ ย้อนกลับถามโยมก่อนว่า นะ แล้ว <laughs> สมมุตินะเออสมมุติว่าเออเราเป็นภรรยา สมมุติบอกสามีเป็นคนพาล อาตมาก็ถามโยมแล้วโยมไปเรียกเขามาเป็นสามีได้ยังไงอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้หลักก่อนนะถูกไหมล่ะปุ๊บหรือไม่ก็กลับกันว่าเฮ้ยถ้าเป็น เป็นสามีอ้าวถ้าบอกภรรยาเป็นคนพาลอ้าวแล้วคุณเป็นยังไงคือคุณคิดว่าเออคุณไปเลือกคนพาลมาเป็นภรรยาแล้วก็มาบอกว่าเขาเป็นคนพาลอันนี้เบื้องต้นก่อน <laughs> ต้องถามกลับก่อนแต่อาตมาก็จะตอบแทนต่อไปอีกว่าก็ไม่แน่ว่าในความรู้สึกของเราทั้งคู่อ่ะตอนนั้นมันอาจจะ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของศีลคิดการคิดดีพูดดีทำดีแต่ไม่ใช่บอกว่าเขาเป็นคนพาลแบบขนาดที่แบบไม่ดีเลย นึกออกมาไม่ใช่แบบเป็นพวกโจรขโมยที่แบบไปฆ่าคนอะไรเงี้ยแต่ที่เมื่อกี้ที่มาอาตมาอธิบายเบื้องต้นไงว่าคนพาลในทาง พุทธศาสนาเงี้ยคิดอาจจะ เออคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีแต่อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่สามารถเปลี่ยนยังไงได้ กลับมาที่คำถามโยมก่อนก็หนึ่งเปลี่ยนที่ตัวเรา นะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนเออคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีประมาณหนึ่งแต่เราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองก็คือสติ สมาธิ นี่ไงก็กลับเข้ามาอะไรรักษาศีล สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม นี่แหละตัวนี้เลยเปลี่ยนคุณภาพ จิตคุณภาพกายวาจาใจให้เราคิดดีพูดดีดีเป็นบัณฑิต นะแล้วพอเราไปแล้วเหมือนเนี้ยอย่างญาติโยมเนี่ย ทีแรกบอกให้อ้าวฟ้าเอ่อคนที่บ้านมาประพฤติปฏิบัติธรรมนะ บอกไม่มาบอกไม่เป็นไรโยมมาก่อน นะแล้วโยมมาโยมมาก่อนนะรักษาศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์มาก่อนพอมาบ่อยๆบ่อยชอบ อ้าวสามีเธอมาส่งฉันหน่อย เธอมาส่งฉันหน่อยนะทีแรกสามีมาส่งไม่ขึ้นมาฟังธรรมอยู่ข้างล่างได้ยินได้เห็นคนมาสวดมนต์มาปฏิบัติธรรมโอ้ยทำไมมาเยอะจังเริ่มมีความสนใจ ขึ้นไปฟังบ้างอะไรบ้างคราวนี้เป็นไงก็มีความสนใจในการที่จะรักษาศีล สวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้นเนี่ยก็ค่อยๆชักจูงแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของสามีหรือภรรยาหรือคนในครอบครัวได้คือเริ่มจาก ปรับตัวเราก่อนรับรองว่าจากคนพาลกลายเป็นบัณฑิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทั้งครอบครัวแน่นอน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิลน้ำผึ้งป่าและข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติติดทนนานและไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มี
มี รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ช่วง ตำราตัวเบา
วันนี้ผมจะมาเปิดตำราตัวเบาเพื่อชวนให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงกับคำถามที่ว่า เราจะมีวิธีอยู่ร่วมกับคนพาลได้อย่างไร พระอาจารย์ยุทธนาได้ให้หลักสำคัญไปแล้วใช่ไหมครับเราต้องมีพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและถ้าคนพาลเป็นคนในครอบครัวเราเราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ได้และค่อยๆชวนเขาเปลี่ยน นั่นก็คือจากคนที่ ไม่คิดดีไม่ทำดีไม่พูดดีเนี่ยทำยังไงให้เขาเปลี่ยนนั่นคือสิ่งที่เราถ้าเป็นคนในครอบครัวเราต้องทำและที่ผมชอบมากก็คือตัวเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นคนพาลเราก็ต้องใช้สติสมาธิและปัญญามาช่วยเปลี่ยนตัวเราเอง คราวนี้ผมจะมาพูดแบบคนโตเบากันบ้างว่า ทำยังไงดีเหรอ ผมอยากฝากหลักง่ายๆเลยนะครับหลักก็เหมือนกับคุณป้องกันโควิดแหละครับในการอยู่กับคนพาลโควิดต้องอะไรครับปิดแมสล้างมือและอะไรครับ มีระยะห่าง อยู่กับคนพาลก็เหมือนกันครับคุณต้องปิดกั้นปิดกั้นอะไรปิดกั้นพฤติกรรมที่คนพาลจะมาชวนคุณให้พาลแบบเขา คนพาลก็คือคนที่ ไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมจรรยาถูกไหมครับบัณฑิตคือคนที่มีศีลธรรมจรรยาเพราะฉะนั้นเราเองเมื่อเราต้องการจะเป็นบัณฑิตเราก็ต้องปิดกั้นสิ่งไม่ดีที่คนพาลจะมาชักชวนเรา จากนั้นอะไรครับอันที่สองครับล้างมือบ่อยๆใช่ไหมครับล้างใจเราบ่อยๆเวลาที่คนพาลอาจจะมีพฤติกรรมมีคำพูดมีสิ่งต่างๆที่มาทำร้ายเรา เมื่อคนพาลเขาจะมาทำร้ายเราด้วยคำพูดด้วยกระบวนการต่างๆเราก็ต้องหมั่นล้างใจเราออกนั่นก็คืออย่าเก็บสิ่งเหล่านั้นมา อยู่กับคนพาลเราเข้าใจอยู่แล้วนี่เขาเป็นคนพาลอย่าเอาสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีของเขามาเก็บกักไว้ในใจล้างใจเราออกไปครับและสุดท้าย distancing ก็คือมีระยะห่าง ต้องรู้จักว่าแน่นอนครับทำไงถึงจะอยู่ห่างๆเขาไว้ห่างอย่างเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณต้องทำงานอยู่ในที่ทำงานที่มีคนพาลคุณก็ห่างกับเขาอย่างเหมาะสมและใช้คำสำคัญคือระวัง อย่าระแวงเพราะระแวงเนี่ยสีหน้าท่าทางคุณจะไม่ดีและทำให้คนพาลอาจจะยิ่งอยากจะพาลคุณนั้นระวังตัวเราให้มีระยะห่างไม่ใช่หมายถึงระยะห่างแบบโควิดนะระยะห่างในการปฏิสัมพันธ์ระยะห่างในการที่เราจะมีเรื่องราวหรือกิจกรรมไปกับเขานั่นก็คือสามหลักที่ใช้ประยุกต์ได้เหมือนการป้องกันโควิดเลยครับ โควิดเป็นไวรัสร้าย คนพาล ก็เป็นไวรัสร้ายต่อจิตใจและต่อชีวิตคุณจริงๆพระพุทธเจ้าถึงกำหนดไว้เป็นข้อแรกในมงคลชีวิตเลยว่าอย่าคบคนพาลเพราะนั้นเมื่อเราจำเป็นต้องอยู่กับคนพาลเราก็ต้องอยู่แบบที่หนึ่งยังไงนะครับปิดแมสใช่ไหมครับปิดกั้นอย่าให้เขาชวนเราไปทำอะไรไม่ดีได้ สองครับล้างมือใช่ไหมครับล้างจิตใจเราอย่าเอาสิ่งที่คนพาลมาใส่จิตใจเราทิ้งไว้อย่าข้ามวันเด็ดขาดให้จบไปเลย และรักษาระยะห่าง อย่าไปร่วมเรื่องราวอย่าไปมีปฏิสัมพันธ์มีเท่าที่จำเป็นโดยใช้ keyword ว่าระวัง และทั้งหมดนี้ก็คือมีสติเป็นฐานมีปัญญาเป็นตัวที่จะนำให้เราสามารถนำตัวเองให้พ้นภัยได้แต่แน่นอนนะครับแม้เขาจะเป็นคนพาลถ้ามีโอกาสเราต้องเป็นกัลยาณมิตรที่จะดึงให้เขาเปลี่ยนจากคนพาลมาค่อยๆเป็นบัณฑิตให้ได้อันนั้นคือตัวเราเองต้อง มีสามข้อแรกให้เข้มข้นก่อนนะเราไม่หลงไปเกลือกลั้วเขาก่อนนะแล้วเราก็พิสูจน์ตัวเราเองแล้วชวนเขามาในทางที่ถูกครับนี่คือบทสรุปว่าเราจะอยู่กับคนพาลได้อย่างไรในยุคโควิดนี้ครับ โควิดเป็นไวรัสร้าย คนพาล ก็เป็นไวรัสร้ายต่อจิตใจและต่อชีวิตคุณจริงๆพระพุทธเจ้าถึงกำหนดไว้เป็นข้อแรกในมงคลชีวิตเลยว่าอย่าคบคนพาลเพราะนั้นเมื่อเราจำเป็นต้องอยู่กับคนพาลเราก็ต้องอยู่แบบที่หนึ่งยังไงนะครับปิดแมสใช่ไหมครับปิดกั้นอย่าให้เขาชวนเราไปทำอะไรไม่ดีได้ สองครับล้างมือใช่ไหมครับล้างจิตใจเราอย่าเอาสิ่งที่คนพาลมาใส่จิตใจเราทิ้งไว้อย่าข้ามวันเด็ดขาดให้จบไปเลย และรักษาระยะห่าง อย่าไปร่วมเรื่องราวอย่าไปมีปฏิสัมพันธ์มีเท่าที่จำเป็นโดยใช้ keyword ว่าระวัง และทั้งหมดนี้ก็คือมีสติเป็นฐานมีปัญญาเป็นตัวที่จะนำให้เราสามารถนำตัวเองให้พ้นภัยได้แต่แน่นอนนะครับแม้เขาจะเป็นคนพาลถ้ามีโอกาสเราต้องเป็นกัลยาณมิตรที่จะดึงให้เขาเปลี่ยนจากคนพาลมาค่อยๆเป็นบัณฑิตให้ได้ โลแลนเนเจอร์โค้ดขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับรายการคนตัวเบาครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่มามีส่วนร่วมกับทางรายการของเราขอบคุณมากๆจริงๆและที่ขอบคุณที่สุดก็คือผู้สนับสนุนใจดีครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ถ้วยทองและ โลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยโลแลนเนเจอร์โค้ดครับใช้ได้อย่างปลอดภัยสบายใจเลยครับเพราะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติครับ คุณผู้ชมครับธรรมชาติของการอยู่ร่วมกันของผู้คน มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราต้องอยู่ร่วมกัน แน่นอนครับ ถ้าเราได้อยู่กับกัลยาณมิตร อยู่กับบัณฑิต ชีวิตเราก็มีโอกาสที่จะไปสู่ทิศทางที่ดีงาม แต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เรามีโอกาสจะพบกับคนพาล คำตอบของรายการวันนี้น่าจะช่วยทำให้คุณผู้ชมมีหลักที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น และแน่นอนครับ เราต้องช่วยกันลดคนพาล ตัวเราเองอย่าลืม เราก็เองก็อย่าเผลอที่จะเป็นคนพาลด้วยนะครับ รายการคนตัวเบามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงแบบนี้แหละครับ เพื่อจะได้มีความสุขกับชีวิตและเบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับผมอำนาจทัศนียกุลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ปาดาดาดา ปาดาดาปา ปาดาดาปา คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง คนตัวเบา ชีวิต